สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้ทุกท่านครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าทำไมผมถึงมาทำคลิปนี้นะครับ นี่คือรายการ Greek Bass มันทำไมมันซ้ำในช่องนี้ยังวะ <laughs> วันนี้นะครับ ผมขอตั้งชื่อคลิปไว้เลยว่า คลิปมึงโดนหลอกแล้วกันนะ เออ เพราะว่าหลงกลเข้ามาเนาะคลิปนี้เนี่ย โอเค ผมชื่อคลิปบอกว่าคลิปสุดท้ายใช่ไหมครับ ใช่ไหม คือผมจะบอกไว้ก่อนครับว่า มันคงจะลงคลิปช้าพอสมควรหรือช้านิดหน่อยฮะ เพราะว่าการทำงานของผมเนี่ย จะใกล้เปิดเทอมแล้วเนี่ย วันจันทร์หน้าเนี่ย จะเปิดเทอมแล้ว แต่คนอื่นๆเปิดวันที่ 1 พฤศจิใช่ไหมครับ ไอ้แม่ ไอ้พรุ่งนี้กูจะได้เรียนจริงๆสักที เอ้อ คิดถึงเพื่อนว่ะ สงสัยทำไมมันไม่มี green screen เนี่ยวะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ Pink screen ดูดิครับ ผ้าไม่ยับแล้ว <laughs> นี่ครับ pink screen ครับ ผมไม่ได้ใช้ blue screen green screen ผมใช้ blue เอ้ย ไม่ใช่ ว้า ผมใช้ pink screen นะฮะท่านผู้ชมฮะ อ่ะ ผมบอกไว้ก่อนนะฮะว่าคลิปนี้คงจะเป็นคลิปสุดท้ายของจริงนะครับ และหลังจากนี้คงจะลงคลิปช้าหน่อย และช้ามากที่สุดเท่าที่ช้าได้นะครับ บางทีช้าเป็นปีก็มีฮะ โอเค โอเคครับ ผมจะบอกไว้ก่อนว่า อย่างที่บอกว่าผมเปิดเทอมใช่ไหมครับ พอเปิดเทอมงานมันก็ยุ่ง การบ้านอีก ไม่มีเวลาตัดต่อคลิปอีก มันไม่ใช่เรื่องไงแม่ นะ ไอ้แม่ย้อย แม่ ดูดิ โอ้ ยังชอบเลย pink screen เนี่ย ใครสั่งซื้อก็นะฮะ อีก 18 อ่ะ ถ้างั้นนะครับ ผมก็ขออะไรบอกไว้ก่อนครับว่า กูปวดเยี่ยวครับ เดี๋ยวมาแป๊บนึง <laughs> อุ๊ย เย็ดแม่ ไอ้ อีกนิดนึง อีกนิดนึง นิดนึง นิดนึง พอดีละ โอเคฮะ ท่านผู้ชมฮะ เสียงดังเลยฮะ โอ้ น้ำลายติด โอเคนะฮะ คือ อ่ะ ผมก็ หรอ ไม่ นี่รายการแล้ววะเนี่ย จริงๆฮะ นี่คือรายการโจทย์แก้ปัญหาครับ <laughs> นี่เป็นรายการที่ไม่ได้ออกทาง YouTube มานานพอสมควรแล้วล่ะครับ ชาติเศษๆน่ะ จนมีไอรายการโจทย์แก้ปัญหา EP 1ใช่ไหมครับ ใน YouTube ใช่ไหมครับ อันนั้นมันแค่จำลอง จริงๆ มันมี 3,000 กว่าตอน แต่ไม่ได้ลง YouTube ไง ลง YouTube แค่ตอนเดียว ไอ้แม่ โอ้โห นะ ก็ถ้าเกิดไฟมันภาพอะไรแรงก็ขออภัยด้วยตอนนี้ตี 5นะครับ โอ้ มันคงเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ ถ้าเกิดผมใส่ sound effect ที่แบบ โอ้โห เยเดอนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ pink screen นี่คือ pink screen ซึ่งมันจะเห็นว่ามันยับยับอยู่เห็นไหมฮะ มันยับ แล้วเสื้อกูเป็นอะไรไม่รู้นะ คนตัดต่อเยอะแม่อ่ะ ถ้างั้นนะครับ เสื้อไอ้ขาวๆนี้มันจะคงหายไปด้วยใช่ไหมครับ น่าจะใช่แหละครับ มันน่าจะใช่แหละแม่คนทำไอ้ white screen อะไรเนี่ย โอเค ช่างหัวมันนะ โอเค ปรับมานิดนึง ปรับมานิดนึง โอ้โห ปรับมานิดนึง กล้อง ขากล้อง นิดนึง นิดนึง นิดนึงละ โอเค โอเค ก็วันนี้คงมีแค่นี้แหละครับ ผมก็บอกไว้เพียงสั้นๆ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฟันผมเป็นอะไรวะเนี่ย ฟันเหลืองแล้ว ไม่ใช่ โรคจิตว่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็คงลาไปก่อน <laughs> สวัสดีครับ อ้าว อ้าว เหี้ย กดไม่ติด
เบ็ด ควีเบ็ด ควีเบ็ด ควีเบ็ด